สวัสดีค่ะ นี่นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงไหม อ่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ร้านของ ป้าอ้อนะคะป้าอ้อเป็นนักเรียน mentor ของจอยนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะมาดูร้านป้าอ้อแล้วก็จะมาช่วยดูในเรื่องเกี่ยวกับ การทำคอนเทนต์ถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะอ่ะพาดูร้านก่อนนะคะพาดูร้านก่อนไหมร้านสวยไหมอยู่ที่พระราม 9นะคะ ใครที่ชอบทานพวกอาหารฝรั่งเศสหรือว่าอยากลองทานไม่เคยทานอยากลองนะคะมาได้นะคะ จากบ้านเจมาไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าพอดีวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยงานรถไม่ติดนะคะ โอเค สวัสดีนะคะ ใครที่ตื่นเช้านะ <laughs> เป็นไงวันนี้ไม่อยากตื่นใช่ไหมวันนี้ไม่อยากตื่นใช่ไหมคะ อากาศคือแบบว่าไม่น่าตื่นเลยนะน่านอนต่อ <laughs> ก็นี่นะคะร้านป้าอ้อเดี๋ยวจะพานะคะ ไป บุกครัวเขาพอดีว่าวันนี้นะคะป้าอ้อเขา มีออเดอร์พอดีนะคะเขามีออเดอร์ที่ คนสั่ง เหมือนเอาไปเลี้ยงนะคะไปจัดเลี้ยงนะคะ ก็เลยได้โอกาสว่าจะพาไปดูเขาทำอาหารด้วยนะคะ ใครอยากรู้จักกุสกุสนะคะกุสกุส กุสกุสก็คือจะเป็นอาหารแบบโมร็อกโกนะคะ ที่เขานิยมทานที่ฝรั่งเศสเห็นไหมเห็นไหมจากไม่รู้จักกลายเป็นรู้จักทุกอย่างนะ <laughs> อยู่กับนักเรียนเรานี่ไม่ได้เลยนะคะอ่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นร้านป้าอ้อปกติวันอาทิตย์เขาจะไม่ได้เปิดเนาะแต่วันนี้พอดีป้าอ้อเขามีออเดอร์นะคะเขามีออเดอร์ ก็เลยเปิดเดี๋ยว จะเปิดแฟลชแป๊บนึงดูมันมืดๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านป้าอ้อนะคะป้าอ้อครัวดีนะคะ ร้านป้าอ้อเขาก็จะขายพวกอาหารฝรั่งเศสนะคะ อาหารโมร็อกโก อาหารนานาชาติ อาหารไทยก็มี เยอะแยะเลย มีเยอะแยะเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ ดู นี่คือหน้าเงาหรือหน้ามัน <laughs> อันนี้อากาศเย็นนะไม่น่าจะหน้ามันนะคะ ก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ร้านนี้นะคะ ป้าอ้อเขาเป็นคนที่แบบตกแต่งร้านออกแบบเองด้วยนะ ให้ดูร้าน เขาป้าอ้อเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ เก่งในเรื่องของศิลปะด้วยนะคะ ชอบวาดรูปชอบวาดรูปนะคะ เดี๋ยวพาดูร้านนะคะทัวร์ร้านทัวร์ร้าน ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นแบบห้องแอร์นะคะ ข้างใน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า วันนี้จริงๆเขาไม่ได้เปิดร้านแต่ว่าพอดีเขามีออเดอร์นะคะ แล้ว ออเดอร์เป็นกุสกุสเนี่ยแหละนะคะ อาหารที่เป็น signature ของร้านเขาเลยก็คือกุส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 เนี่ยเป็นอาหารโมร็อกโกแต่ว่านิยมทานกันที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ มันเป็น signature ของร้านป้าอ้อว่าใครๆมาทานนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่อร่อยมากอร่อยกว่าต้นฉบับอันนี้ อ่ะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวพาไปดูในครัวเลยดีไหม พาไปดูในครัวนะคะว่า กุ๊ดกุ๊ดมันเป็นยังไงใช้อะไรทำบ้างนะคะแล้วก็ไปรู้จักป้าอ้อด้วยนะคะอะไรบุกครัวบุกครัว บุกครัวบุกครัว อ่ะเดี๋ยว วันนี้ปากไม่แดง ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด ไป มืดมืดแสงไม่มีแสงน้อยนิดนึง อ่ะอันนี้ก็จะเป็น สวัสดีป้าอ้อกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อมาทำกุ๊ดๆนะคะลูกค้าสั่งไปจัดงานเดี๋ยวดูนะคะ
ค่ะ โอเค ใครมีใครรู้จักกุดกุดบ้างไหมคะมีใครรู้จักกุดกุดบ้าง
ลงมือแล้ว
นะ อ่ะพามาบุกครัวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่า
ลงมือแล้วนะคะ
อะไรคือกุดกุดนะคะ อันนี้นะคะ ให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกเป้าเขาบอกคือข้าวค่ะข้าวกุดกุดข้าวกุดกุดนะอันนี้นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเม็ดเล็กๆแต่เมื่อกี้ที่อ่านดูมันเหมือนเป็นคล้ายๆพวก พาสต้าที่เป็นเม็ดเล็กนะคะพาสต้าที่เป็นเม็ดเล็กแล้วก็อันนี้นะคะ มะกอกซูกินี่นี่จริงใจเพิ่งเคยเห็นนะคะซูกินี่ คล้ายๆบวบ มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ อันนี้นะคะที่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ ต้องใส่นะคะในกุดกุดก็คือถั่
ถั่วลูกไก่
วลูกไก่
ใส่เม็ดถั่วลูกไก่ชีพี
อันนี้ก็น่าจะเป็น หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่โปรดพาสเล่
พาสเล่กระเทียม
กระเทียม
พอดีเลยนะคะกำลังจะทำอะไรคะป้าอ้อ
ตอนนี้ก็จะผัดหอมใหญ่กับ กระเทียมแล้วก็พาสเล่ก่อน
ค่ะอันนี้คือเราก็จะทำน้ำราดใช่ไหมคะหรืออะไรเขาเรียกอะไรคะ
เป็นสตู
ทำสตูที่กินกับข้าวกุดกุดใช่ไหมคะ
ใช่ ทำสตู จะมีเนื้อแกะเนื้อไก่ที่ตุ๋นไว้แล้วอันนี้เป็นส่วนผสมของผัก ก็มีพริกหวาน มีซูกินี่
ค่ะ
มีแครอท
นี่แครอท อันนี้ทำสตูนะคะแต่ในส่วนของเนื้อสัตว์คือตุ๋นเอาไว้แล้ว
ตุ๋นไว้แล้วค่ะเพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาตุ๋น
ใช่ อันนี้คือเนื้อแกะนี่เนื้อแกะนะคะมีใครชอบเนื้อแกะบ้าง
คือเนื้อแกะค่ะ
อันนี้คือเนื้อแกะนะคะ เขาบอกว่า กุ๊ดกุ๊ดก็คือจะต้องทานมีเป็นเนื้อแกะกับเนื้อไก่คู่กัน ถึงจะอร่อยแต่ถ้าใครไม่ชอบเนื้อแกะจะเอาแต่ไก่ก็ได้
ใส่ก็ได้
ใครไม่กินไก่จะเอาแต่แกะก็ได้แต่ตามสูตรแล้วต้องคู่กันนะคะนี่เรามาดูนะคะใส่เนยลงไป เรามาดูป้าอ้อขโมยสูตรทำสตูกุ๊ดกุ๊ดนะคะ
อันนี้คือพริก อาหลัก
ใส่เนยลงไป
ที่จะต้องใส่เข้าไปทานด้วย
นี่อะไรอันนี้หอมใหญ่นะคะ
หอมใหญ่ใส่ลงไป
ผัดหอมใหญ่วันนี้มีออเดอร์กี่ชุดคะก็
20ค่ะ
20ชุดนะคะออเดอร์ 20 ชุด
20 ชุด แล้วก็มี พริกสลัดเดี๋ยว
ก็มีกรีกสลัดด้วยวันนี้ออเดอร์มีกรีกสลัด
พริกสลัดด้วย
มีกุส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 ป้าขายชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดหนึ่ง350ค่ะของที่ร้านเนี่ย
350 โอเคเลยนะคะวันนี้เป็นไงทำ20ชุดจบไหม
20จบ
<laughs> จบ
แค่วันละ20ชุดนี่ก็ happy แล้ว
พอ 7,000นะจบ มีกิ๊กสลัดต่างหาก
พริกสลัด ชุดหนึ่งก็190
จบไหมคะจบไหมคะวันนี้เกือบหมื่นแล้วจบนะคะ
แต่พริกสลัดก็สั่ง 8 ชุด เพราะสลัดคนจะทานไม่เยอะ
อันนี้คือป้าอ้อขายแบบว่าเรายังไม่ได้โปรโมทอะไรเลยนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าป้าอ้อก็คือแนะนำกันมาคือทานอร่อยแล้วก็แนะนำกันมาอย่างออเดอร์วันนี้ก็จะเป็นแบบคนที่เขา สถานทูตใช่ไหมป้าอ้อ
ค่ะคนสถานทูตฝรั่งเศส
สถานทูตฝรั่งเศสนะคะ
บริษัท เขาเคย ไปทานแล้วก็จะบอกต่อๆกัน
คือมีคนเคยมาทานติดใจรสชาติพอเขามีแบบจัดงานจัดประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสั่ง เพราะว่ากุสกุสเป็นเหมือนอาหารที่มันค่อนข้างจะหาทานยากแล้วก็อาหารหาทานอร่อยยากด้วยนะคะ
ทาน
หาทานว่ายากแล้วหาทานอร่อยยิ่งยากกว่า
ลูกค้าบอกว่า อร่อยกว่า original อีกบอก
นี่อร่อยกับต้นฉบับนะคะ
ฉบับ
ใครอยากกินที่อร่อยกับต้นฉบับก็ต้องป้าอ้อแล้วนะคะพระราม 9มาได้นะคะ D Kitchen Search ใน Google Map ได้เลยภาษาอังกฤษค่ะ DEE นะคะ D Kitchen วันนี้จะก็ search มา DEE แล้วก็ Kitchen นะคะ นะแป๊บเดียว ยันวันนี้พอดีโชคดีวันอาทิตย์เนี่ยรถไม่ติดแป๊บเดียวถึงเลย อันนี้ก็ใส่
พริกไทยดำ
พริกไทยดำโอเคนะคะขโมยสูตรกันเลย
เกลือ
นี้เรามาดูตอนนี้กำลังดูว่า ทำสตูสำหรับกินกับกุสกุสนะคะ นะ ขโมยสูตรซะงั้นนะเมื่อกี้ว่าผัดเนยนะคะกับหอมใหญ่
บางคนไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ทานเฉพาะอันนี้ก็ได้เป็นมังสวิรัติเลยเพราะว่า
อ๋อค่ะ
จะทำถุงผักไว้ต่างหาก แล้วจะผสม เนื้อสัตว์ทีหลัง ก็แยกค่ะ
ก็คือกุสกุสเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของข้าวกุสกุสแล้วก็มีสตูที่เป็นผัก สำหรับใครที่เป็นมังก็ทานได้แล้วก็จะมีเป็นเนื้อสัตว์ที่ทานคู่ต่างหากก็คือจะเป็นแกะกับเป็นไก่ นะคะ ตอนนี้เรา กำลังสมัคร LINE MAN กับ GrabFood กันอยู่เพราะฉะนั้นใครอยู่แถวๆนี้นะคะพระราม 9ก็รอสั่งได้นะคะ รอออเดอร์ได้เลยนะคะ
ผัดเครื่องที่หอมเลย
ใน LINE MAN เราใช้ชื่อว่าครัวดีเนาะหรือว่าดีคิทเช่นเนาะ
รู้สึกจะดีคิทเช่น
ดีคิทเช่นลองหาดูนะดีคิทเช่นหรือไม่ก็ครัวดีเนี่ยแหละสองชื่อนะ
ถ้า search ก็ต้องเป็นดีคิทเช่นนะฮะ search มา
ดีคิทเช่นนะคะ DEE นะคะ DEE ดีคิทเช่น ชื่อว่าวันนี้คือแบบคนยังไม่ตื่นแน่เลยอะ <laughs> อากาศดีจัด นอนแบบ
ใช่ใช่อากาศดี
อากาศเย็นมากเลยวันนี้หนาวเลยแหละ ดูนะพาดูนะนี่นะคะ นี่คือเนยนะคะเนยผัดกับหอมใหญ่พาสลีย์แล้วก็ใส่พริกไทยดำและเกลือลงไปนี่ขโมยสูตร หอมเลยอะค่ะตอนนี้นะคะหอมเลยนะคะ <laughs> หิวเลย หิวเลยหิวเลยนะคะ เนี่ยค่ะป้าอ้อเวลาสมมติว่าเราทำอาหารเราตั้งกล้องเนี่ยตั้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะลองตั้งให้ดู นะว่าอันนี้มันดึงได้สูง นี่พอดีเลยนะคะแบบนี้
โอเค
เนี่ย
ดีเลย
เราก็โชว์เลยได้นะคะ
แล้วเวลาเราปิดเราก็ใช้ตัวนะ ปิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ เดินมาปิดก็ได้ค่ะ
เดินมาปิดก็ได้
อันนี้คืออันนี้เราไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
ก็ตั้งไว้แบบนี้ค่ะได้แต่ถ้าป้าอ้อถ่ายวิดีโอ เราอาจจะหันแบบหันหน้ากล้อง เข้าหาเราไง เพราะละอันนี้คือจะถ่ายกล้องหลัง
ค่ะ
อันนี้คือจะถ่ายกล้องหลังเราก็จะเลยไม่เห็นข้างหน้า
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราถ่ายกล้องหน้านะคะกล้องหน้าลองเป็นกล้องหน้า อันนี้คือกล้องหน้านะคะ นี่กล้องหน้านะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นไงเราก็เปิดกล้องหน้าก็ได้ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะทุกคน นี่ นะ
ผัดเครื่องหอม
เนี่ยพี่อ้อลองนะคะลองอธิบายไปด้วยนะคะผัดไปด้วยนะคะอันนี้เราก็ตั้งกล้องไว้แบบนี้แล้วเราก็ อธิบายหน่อยว่าเราทำอะไรอยู่
อ่า ตอนนี้ก็ผัดเครื่องมันค่ะเครื่องเทศ ผัดเครื่องเทศแล้ว อันนี้ก็คือ เป็น herb เป็นสมุนไพรของเขาเรียก bouquet garni ก็คือมันก็จะมีส่วนผสมของพวกไทม์พวก โรสแมรี่ นะฮะ ไทม์โรสแมรี่แล้วพวกเขาเรียกใบอะไรถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกใบกระวานอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะต้องใส่ลงไปด้วย
โอ้หอมมากเลยนะคะ
อ่า
คือจะบอกว่า กุสกุสมันจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างมี herb เยอะนะคะ
เยอะเยอะเยอะค่ะ
สมุนไพรเยอะแล้วก็
เพราะมันเป็นอาหารอาหรับ
เป็นอาหารอาหรับ
เป็นของโมร็อกโก
ค่ะแล้วสมุนไพรป้าอ้อก็นำเข้ามา
นำเข้าค่ะ
ค่ะนำเข้าจากฝรั่งเศสมาเลยนะคะ
คือ ที่นี่ไม่มีขาย
ใช่เพราะว่าเราไม่มี
ไม่มีไม่มี
มันเป็นแบบเหมือนสมุนไพรเฉพาะของเขาบ้านเราไม่มีนะคะ
ค่ะ
ก็เลยแบบนำเข้ามาเลยเพราะว่าสามีป้าอ้อก็เป็นคนฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีลูกชายด้วยนะคะ <laughs> ลูกชายเป็นเชฟด้วยนะคะ
ลูกจะเป็นเชฟ <laughs> ใช่
ลูกชายเป็นเชฟอาหารฝรั่งเศส ไม่รู้แม่เก่งเหมือนลูกหรือลูกเก่งเหมือนแม่นะคะ
สงสัยแม่จะเก่งเหมือนลูกมั้งลูกเรียนมาตรงๆแม่นี่ ประเภทแบบใช้ประสบการณ์นะ
ตอนนี้หอมมากเลย
หอมเนี่ย
หอมมากหอมมากใครที่ชอบอะไรแบบสมุนไพรอะค่ะน่าจะชอบจอยเนี่ยชอบมาก เคยเป็นคนชอบสมุนไพรมาก
อันเนี้ยคือมันไม่แรงเหมือนกับของอินเดีย
อืม
มันจะ smooth กว่า นะฮะมันคือสมุนไพรมันไม่เยอะเท่ากับอินเดียเนี่ยเขาเยอะมาก
อืม อืม
แต่อันนี้ก็แบบ เฉพาะตัวก็เลย ไปดังที่ฝรั่งเศสอ่ะคนฝรั่งเศสไม่รู้จักกุดกุดไม่มีเลยค่ะ
วันนั้นที่คุยกับพี่คนหนึ่งที่ครูบีอะค่ะเขาเป็นแอร์โฮสเตสไงเขาก็จะบินบ่อย
อ่ะ
ก็ถามเขาพี่บีเคยกินกุสกุสไหมโอ้เคยเคยเคยอะไร
เอาน้ำมาใส่อันเนี้ยฮะอันนี้คือพริกพริกเขาพริกพริกเป็นหลอด
อันนี้พ
หอมค่ะ
ริกอะไรนะคะ
เป็น ฮาริซ่า
พริกของเขาใช่ไหมคะ
พริกของอาหรับค่ะ
พริกของอาหรับคือเราต้องใช้พริกของอาหรับนะคะ
อันนี้ทานหรือว่าเราราดข้าวเหมือนเราทานข้าวราดแกงอะฮะ
อืม
และอันนี้ก็คือเหมือนพริกที่เราเติมให้มันได้รสชาติแบบ
อืม
เผ็ดนิดนึงแต่อันนี้มันไม่ได้เผ็ดมากมันจะหอม
อันนี้คือนำเข้ามา
นำข้าวเหมือนกัน
ค่ะ คือพวกวัตถุดิบที่ใส่เนี่ยนำเข้านะคะพวกสมุนไพรต่างๆเอามาจากฝรั่งเศสเลยนะคะ
นะ
เขาก็ไปฝรั่งเศสบ่อยๆ
นี่ฮะ
เขาก็จะแบบเตรียมกระเป๋าสำหรับอันนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
<laughs> เป็นเหมือนหลอดยาสีฟันเลย
ที่นี่ก็มีขายแต่มันคนละยี่ห้อและอีกอย่างหนึ่งมันไม่หอมเท่ากับยี่ห้อนี้
มันเป็นไงอะครีมอะค่ะ
มันเป็นพริกเลยค่ะ
มันเป็น
เป็นพริกเหมือนพริกบด
ป่นๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นพริกบดเลยค่ะ เนี่ย
อ๋อมันเป็นเหมือนน้ำอะ
ไม่ฮะเป็นครีมเลยฮะ
อ๋อเป็นครีม
เป็นครีมเลย
คล้ายๆซอส
คล้ายๆซอสมะเขือเทศใช่ใช่ใช่
คล้ายๆซอสมะเขือ ซอสพริกคล้ายๆซอสพริก
ซอสพริกอย่างนั้นแหละ
คล้ายๆซอสพริกนะรู้จักไหม ใครที่แบบ
นี่ค่ะ
ชอบไกลไปฝรั่งเศสบ่อยๆแล้วเคยกินนะ แล้วติดใจนะคะต้องมาหาป้าอ้อ
ต้องที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่คือแบบ
มีคนไทยที่ลูกเขาเรียนโรงเรียนฝรั่งเศสเขาก็ไปฝรั่งเศสบ่อย เขาชอบมากบอกมาเจอที่ร้านนี้บอกโอ้มีคุดคุดด้วยเหรอผมชอบมากเลย ทั้งครอบครัวเลยทั้งลูกทั้งภรรยาเขา มาทานกันบ่อย
หอมมากนะคะหอมมาก
เคี่ยวเครื่องให้หอมเลยฮะเนี่ย
สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ สีสัน
นี่นะกลิ่นจะหอมเนี่ยนะคะอันนี้เติมน้ำก็จะเริ่มเติมผักแล้ว
มันจะหอมกลิ่นคล้ายๆกับ น้ำจิ้มสเต๊กหมูสเต๊ก
คล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆ คล้ายๆ ใส่ผักอันที่มันสุกยากมาหน่อยก็คือแครอท เลยทำให้หวานผักพวกนี้ ทานเฉพาะผักอ่ะอย่างมังสวิรัติก็อร่อยแล้วเพราะว่ามันหวาน ซูกินี่ก็หวานพริกหวานก็หวาน
นี่คือเราหวานจากผักเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงเลยไม่ได้ใส่น้ำตรงน้ำตาล
ไม่มีค่ะอาหารฝรั่งจะไม่ใส่น้ำตาลจะไม่ใส่ผงชูรส ใส่เกลือพริกไทยแค่นั้น
เขาจะดึงรสแบบวัตถุดิบเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนเมืองไทยปรุงเก่ง
โอ้โหใส่สารพัดเมืองไทยนี่ผงชูรสใส่เข้าไป ที่นี่ไม่ได้ใช้ เติมน้ำเพิ่มอีก
คือเจ๊ก็ชอบนะแบบพวกทำอาหารอย่างเงี้ยชอบดู ชอบดูชอบกิน
เดี๋ยวดูนั้นหน้าตาจะสีสันจะสวยสวยมาก
ฮัลโหลวันนี้
เนี่ย แต่ กิ๊กสลัด นะคะ
ตื่นเช้ามาไปหยิบนะคะวันนี้เป็นช่องของอาหารนะ ช่องทำอาหารนะคะวันนี้ พามาบุกครัวป้าอ้อนะคะ บุกครัว เดี๋ยวเล่นค่ะ นั่นแหละ
ไอ้ยาไอ้ยา นะคะ
ใครมาดูย้อนหลังนะคะแล้วหิว อันนี้เราอยู่ที่ D Kitchen อยู่ที่ร้าน
สีสันสดสวย
ตอนนี้เราใส่ตลับลงไปแล้วมันก็จะหน้าตาสวย
อ่ะ
ใครเคยทานกูกูบ้างใครอยากมากินกูเข้ามาที่นี่ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาขโมยสูตร ขโมยไปก็ทำไม่ได้นะไม่มี
ไม่มีวัตถุดิบ
ตอนนี้ก็กำลังหั่น
มะกอกดำมะกอกทำมา
อะไร มะกอก ทำสลัด
กริกสลัด
วันนี้มีออเดอร์ซื้อสลัดด้วย
จะมีกริกสลัดเข้าไปเสริมด้วย
นี่สลัดที่ต่างจากสลัด ปกติยังไงคะ
ต่างโดยสิ้นเชิงเลยเพราะอันนี้จะมีชีสเฟสต้า
ชีสเฟสต้า
เฟสต้าชีส
คือใส่ชีส
ใส่ชีสแล้วจะมีหอมแดงแบบหอมหัวใหญ่อะฮะแต่เป็นหอมแดง
ค่ะ หอมแขก
ด้วย มีฮะ หอมแขกอะฮะ โอ้จะอะไรสีม่วงม่วง
ค่ะ
แล้วก็มีแตงกวามีมะเขือเทศ มีมะกอกดำมีหอม น้ำสลัดก็จะทำมาจาก เลมอน
จะเป็นรสออกเปรี้ยว
มะนาว เหลืองค่ะมะนาวเหลืองมันจะเปรี้ยวอมหวานนิดหนึ่งด้วย แต่จริงๆอ่ะใช้ไอ้พวก vinegar ก็ได้ แต่ว่าสูตรที่นี่จะแบบใช้เลมอน มันได้ feel กว่า
เมื่อกี้ป้าอ้อยวิ่งออกไปซื้อเลมอนมา
<laughs> มันหมด ขนมปังก็ต้องของฝรั่งเศสเป็นพวกบาเก็ต คนฝรั่งเศสถ้ากินอาหารฝรั่งเศสแล้วไม่ได้ ของฝรั่งเศสแล้วโหไม่ได้เลย complain
คือเหมือนอาหารเขาก็เหมือนกับมันต้องเป็นวัฒนธรรมที่
ใช่
ต้องเป็นตามแบบของเขาใช่ไหม
ใช่อ่ะอย่างเราอ่ะเราไปกินไอเนี่ยต่างประเทศอ่ะไอ ต้มยำกุ้งอ่ะแล้วเขาใส่อะไรแปลกๆมาซึ่งบางทีเขาไม่ได้ใส่ข่าแล้วเขาไปใส่ขิงแทนน่ะ
อืม
แล้วมันจะออกมายังไง
อืม
แล้วบางทีเขาก็ไม่ใส่
อืม
หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็ไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่ <laughs> เรากินแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่เนี่ย
ก็กำลังหั่นมะกอก
มะกอกดำหอมอร่อย
สำหรับทำใส่สลัดกรีกสลัด
กรีกสลัด
วันนี้มีออเดอร์ทั้งสลัดแล้วก็ฟู้ดด้วยนะคะ
ก็จัดเลี้ยง พวกฝรั่งนี่ก็ต้องมีสลัดตบท้ายด้วยหรือไม่ก็ทานก่อนอะ main course ทานก่อน บ้านเราจะตบท้ายใช่ไหมของฝรั่งเขาจะเริ่มทานสลัดก่อน แล้วค่อยทาน main course เนี่ยฮะ เห็นนะฮะอันนี้ก็พริกหวานละ
สุกเริ่มสุกแล้วนะคะ แครอทสุกแล้ว
ค่ะ
ใส่พริกหวาน
อันนี้ก็พริกหวานเพราะพริกหวานเนี่ยพวกนี้สุกไว
หอมมากเลย
สีสันมันแบบ สีสันน่าทาน อันนี้ เก็บ เดี๋ยวเอา ตัดพูด
นะคะวันนี้ก็ ให้ดูนะคะว่ากุดกุดมันคืออะไรจริงๆจอยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะเพิ่งรู้จักจากป้าอ้อนี่แหละ
เอาอีกจานหนึ่ง
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอย่างวันเนี้ย คือป้าอ้อเขาก็เรียน Mentor กับจอยนะคะเพราะว่า อย่างร้านอาหารเขาเนี้ยค่ะ คือแบบ ทุกวันนี้คนก็ใช้เน็ตกันหมดเนาะสั่งออนไลน์กันหมดถ้าเกิดว่าไม่ปรับตัวอะไรอย่างนี้มันก็จะนิ่งๆเงียบๆใช่ไหม <laughs> ต้องนั่งรอลูกค้าอย่างเดียวป้าอ้อก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรานั่งรอลูกค้าอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องลุก
มันเปลี่ยน
เข้าไปหาลูกค้าบ้างค่ะ ก็เลยมาเรียนนะคะเพื่อที่จะทำให้ร้านเป็นที่รู้จักจริงๆอย่างจอยก็เห็นแบบว่าอาหารป้าอ้อน่ะคนไทยยังไม่รู้จักเยอะจอยมึงไม่รู้จักเลย แล้วบางทีคนต่างชาติอย่างเงี้ยที่เขาอยากจะกินอ่ะ แล้วเขาหาไม่ได้ เราก็ต้องทำให้เขารู้ว่าเรามีของดีนะคะ <laughs> มีของดี วันนี้ก็คือบุกมาที่ร้านป้าอ้อนะคะเพราะว่าจะได้พาทุกคนมาดูนะว่า เป็นไงเป็นยังไงนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวจะมาสอนป้าอ้อทำคอนเทนต์ต่างๆในร้านตัวเองด้วยนะคะ
หน้าตา สีสัน
หน้าตาสวยเชียวนะสีสวยสีสวยนี่
สวยสวยอร่อยด้วย
หิวเลย
<laughs>
หอมมากหอมมาก
เดี๋ยวทานเลย ร้อนๆเนี่ย ซูกินี่ไม่ใช่ซูกินี่อันนี้ถั่วชิคพีถั่วลูกไก่ใส่ไปเลย ไม่ได้เลยนี่ต้องมาแกะเปลือกออกนะคะเนี่ยมันมีเปลือก นี่นั่งแกะทีละเม็ดนะฮะ มีความสามารถเลย
อารมณ์มันคล้ายๆแบบพวกมัสมั่นเลย คล้ายๆกะหรี่
ใช่ ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้น
ก็คือสมุนไพรแหละเนอะแต่ว่าเพียงแต่มันก็คนละประเภท
สมุนไพร คนละประเภทแต่ทางอาหรับคือทานเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นอาหารอาหรับมัน เฉพาะตัวของมันเลยนะ
ค่ะ
รสชาติ แต่มันเป็นอาหรับที่กลิ่นไม่แรง
ใครชอบอะไรที่แบบสมุนไพรนะน่าจะชอบหรือว่าใครที่แบบไม่ชอบนะก็น่าจะชอบได้เพราะว่ามันไม่ได้แรงมาก
คืออันเนี้ยถ้าคนไม่ชอบเนื้อแกะถ้าว่ากลัวกลิ่นมันจะแรงอะนะ เฉพาะไก่กับผักนี่ก็อร่อยแล้ว
อืม
นะแล้วเวลาทานก็เอาพริกใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ
มันก็จะได้รสชาติคนไทยเราเหมือนกันก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมแต่มันพริกเขาจะหอมนะพริกเขาพริกอาหรับเนี่ยจะหอมมาก
เผ็ดเผ็ด อ่ะ
บางทีต้องทำหม้อแบบนี้เลย
ความหม้อใหญ่นะวันนี้ออเดอร์เยอะนะ โอเคเดี๋ยวดึงก่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะค่อยมาอีกรอบนึงดีกว่า เสร็จแล้วค่อยมาอีกรอบนึงดีกว่าเพราะว่าอาจจะนานนะกว่าที่ป้าอ้อจะตุ๋นสตูเสร็จ <laughs> เนอะเดี๋ยวจะอาจจะไปลองถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะคะช่วยป้าอ้อทำคอนเทนต์แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะตอนกินดีกว่าเดี๋ยวมาเจอกันตอนกินดีไหมคะ <laughs> โอเคไปก่อนบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่